สวัสดีครับวันนี้บริษัทนวัตกรรมการเกษตรโดยปุ๋ยน้ำนูทริโกรก็มาพบแม่บัวจันทร์ที่บ้านป่าจัน ตำบลเวียงกาหลง อำเภอ แม่ขจาน ตรงนี้อำเภออะไรแม่อำเภอเวียงป่าเป้าเหรอ
เรียกเวียงกระเป๋า
เวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย แม่พันธุ์ก็เป็นลูกค้าที่ใช้ปุ๋ยน้ำนูทริโกกับข้าวญี่ปุ่นมา ปีนี้ครับ4 ปีแล้วนะแม่เนาะ
ค่ะ4 ปีแล้ว <laughs>
แม่เล่าให้ฟังนิดนึงใช้นูทริโกเนี่ย
แม่ใจปุ๋ยนูทริโกนี่สุดยอดตลอดอ่ะ แต่ข้าวนี่มันไม่เหมือนของคนอื่นอ่ะแต่ มาดูเนี่ย
แตกต่างกันยังไงแม่กับคนอื่นเขาเนี่ย
ของเรามันเขียวดำ
เขียวดำ
ค่ะ
น้ำหนักข้าวที่แม่เคยทำได้เมื่อก่อนเอาเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนก่อนที่จะใช้นูทริโกนี่ได้เท่าไหร่แม่
ทำน้ำหนักเยอะจัง <laughs> เมื่อก่อนมันเป็นของไอ้ชาน่ะแต่แม่ลงมาแม่มายากของเขาแม่ก็ใจใช้นูทริโกนี่แม่ก็ได้มาตลอดอ่ะแต่ไอ้ชานี่เขาไม่ถึง800เนี่ยไอ้ชามันบอกว่า
ครับ ได้ไล่ 800 อ๋อที่ไม่ได้ใช้นูทริโกเป็นนี่800แต่ตอนที่ใช้นูทริโกนี่สูงสุดได้เท่าไหร่แม่
แม่ก็ได้พันปลายเก็บ3,300แล้ว
1,300 กิโลต่อไร่เนาะ
จ้ะ จ้ะ
โอ้ถือว่าต่างกันครึ่งตัน ต่อไร่
จ้ะ
ใช้มาตลอด4 ปีนี่เคยมาสัมภาษณ์แม่ครั้งแรกนี่เนาะ
จ้ะ
ปลดหนี้ปลดสินและตอนนี้มีรถมีอะไรแล้วเนาะ
<laughs> สบายละลุงน้องเกี่ยวเลี้ยงวัวเกี่ยวหญ้าเนี่ยทำนาอย่างเดียวเนาะ
อ๋อสบายแล้วนะแม่เนาะ
ลุงนางไม่ได้ทำไม่ได้รับจ้างน่ะ
ก็เลยเชื่อมั่นนูทริโกมาตลอดเลย
ค่ะ
นะครับตอนนี้แม่ก็ใช้สูตรนี้นะฮะสูตร 12-6-6 เพื่อเร่งการแตกกอ
ค่ะ 12 6 การ
แล้วเดี๋ยวตอนตั้งท้องก็จะ66ตอนเพิ่มน้ำหนักก็เป็น62
ใบเฮียต้องเขียนไว้ให้เอาไว้ตลอด
สงสัยก็ต้องได้ใช้กันเป็น10 ปีนะแม่เนาะ
<laughs> ไม่ได้ไม่หยุดนะก็ต้องทำตลอด
ได้ข่าวว่าแม่เอาไปฉีดอย่างอื่นด้วยใช่ไหมครับนอกจากข้าวก็มีทั้งข้าวโพด
ค่ะใส่ข้าวโพด สวนได้อยู่
ก็ได้ดีอยู่ ตะไคร้อีก
ตะไคร้กำลังลองปีนี้
อ๋อแล้วเป็นยังไงบ้างครับแม่กับตะไคร้
ดี สุดยอดเลยตะไคร้เขาทาง
อ๋อสุดยอดเลยโตไวใช่ไหมฮะอ๋อ
เอาไว้
ก็เกษตรกรท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับที่เบอร์โทร
ได้
0995070287 นะครับ โอเควันนี้ขอบคุณแม่บัวจันทร์มากครับผม
ค่ะ
ครับ